สบ,สบายดีทุกคนสบายดี well. ทุกคนเด้อยินดีตอนหักก็คือตัเองล่น้อยสาวลาวนี่ทุกคนวันนี้เฮากะจะพาทุกคนมาเห็ดเรียกงานเนะทุกคนตอนนี้ก็เป็งเวลาสี่โมงแล้วเขากะเริ่มเฮ็ดเรียกแล้วแต่ก่อนอื่นเบิร์ตีเขาจะไปล้างหมอก่อนนะทุกคนเพราะเขาเอาหมอกไปไว้นอกแล้วอยากล้างอย่ในเสราะด่าปวดขาปกติเขากะล้างอยู่ในแต่ทุกคนืัอนี้เขากะคนสวยคนวงไปล้างยี่นอกนะทุกคนอยากนั่งทุกคนตอนล้างฮะนะ โอเคทุกคนเข้าไปเริ่มกันเลย คนมาเห็บต,แตกแขงเตาวั่นเจ็ดเขาอกตกเลยัวบเห็นฝนไปเลยห้อนเดียหอนะแบบจึงยุน,นอานะไนดแ้แบบคนแง ทุกคนหลังจากที่เขาตั้ง้วยเก็บเมียนหมอเอียงไว้แล้วกะปัดเงินขวัวแล้วลวกะมานั่งพักกินน้ำทุกคนัวอนแหงต่อไปมอนเขาจะเป็นหนึ่งเข่าบรรยากาศปดห้อนเลยตอนนี้มันห้าโมงละแดดยังแดดยังห้อนอยู่เลยทุกคนเมื่อวานมื้อืนเนี่ยกะคี้เราฝนจิตกกับโตกแต่ว่าอยู่แถวในตัวเมืองพันตกทุกคนแถวเขตทางเฮานี่ยกตก บ่ขเข้าใจ้กันข้างใน,นหั่นจนมกเห็บตกพุ่นนะมะเขือเปราะกระลายแต่ว่าอยู่นอกนี่บ่ตกอย่างเี้มันตกอยู่ห้อนแหงทุกคนเลยบุ้งว่าฝั่งไทยกับห้อนแบบนี้บอกฝั่งลาวนี่ห้อนแฮงแต่ทุกคนเขียดเขืเทาอยู่นี่ห้อนแฮงอีกนีตอนสวยมันจนชิยูโบได้อยู่นอกนะว่ามันผิวสีใหม่ห้อนแฮงอะไร ไปทุกคนไปหนึ่งข่าวต่อกัไปไปปนเลยปะนี่ทุกคนเดี๋ยวเขาพาทุกคนมาเบิ่งไก่ห่างวันนีหลาย เวลาเอองี้ยี่นน้องจะมาเลยน้องตัวนี้มาลาก,กินอยู่เท่าที่ตัวนี้เป็นไก่ไอ้เฮาทุกคนไกจ่จี่เป็นหักแงนั่นเดีรือโบลายไปไดนันทุกคนทัวหายออกแนแล้วก็กิ่นพอมยังขึ้นมากิ่นอยู่เท่ากกที่เลยตัวนี้จะเป็นไก่ไอ้เฮา เ,เพง่งเพ่งนอนก็นเอานอนในแก๊สตอนนี้มีคนเป็นไก่ตีเอ้าสิตีกันสิตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะใจไกเ่เฮาวขนาดแต่ว่าไอฮาวปุ๊กหักไปหักตัวขาวหลายตัวนี่เป็ดน,นะไม่กินน้ำกันไว้เราไปนัน่งไปกินห้ามด้วยกินข่าก่อน ทุกคนหลังจากที่เราหนึ่งค่ะแล้วก็เกือดไก่แล้วเขาจะมานี่เห็ดนางกิ่เมนูเมอแ้วเฮาเราจะเห็ดก้อยคู่ขนานงัวทุกคนนี่เป็นแบบนี้เลยอูวัวฟังไทยคนเอื้อนเนี่ยจะประมาณเี้นผลตัวน,นี้แมนฮอตต้มมาเรียบร้อยแล้วมามาเริ่มซอยกันเลยอันนี้จะเป็นคู่ขนานงัว อาจจะเห็ดกลอยถึงจะแซ่บตต้มแบบต้มให้จนมันนุ่มๆแล้ต้มันดนแล้วได้หนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเก็บซอยแล้วเขาจะไปเก็บหองอยู่สวนเขาเอาของป้อมของลาบเนี่ย

ใสมดลอไนะตัวต้มแซลบเครื<ป>่องผูกร<ป>้อยเลยวดหนวลเรื่องนี้ก็จะเป็นข้างแรกเลยทีค่เวันร้องเหตุอะีราะว่าปกติกันเป็น ส่วนหลายมันเห็ดลาบซีนแล้วก็เอาในใิซัยเป็นเครื่องแบบเป็นแบบส่วนประกอบของลาบซีนนะทุกคนเรว่เมื่อนี้เขาก,ก็เลยว่าอยากลองแบบลาบแบบูู้กคนาแบบสดๆเลยทุกคนทันวันซื้อลาบซีนกิ่นยวนน้ำห่าน,นำ้ำหยางนะน,นันก็มนนีหน่อยครัวอันนี้มันขอมแซ่บมันแบบใครมันสาใจได้นะเป็นกิ่นกับมืสาใจปันไดน กซีกันลาดกิบแดนนี่สุดๆเลยไปทุกคนเขาไปเริ่มเก็บพักกันเลยทุกคนนี้อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เก็บพักของเฮาทุกคนยวเขาจะพาทุกคนไปเบิงของป้อแม่เขาเห็ดอันแบบปลูกใส่ก้องอันฮ้าเลยทุกคนเพราะก้องอันนี่ก้องตัวนี้เลยเพราะมันฮอนเด ห้อนแหงี่ลีก,ก็เลยว่าได้เห็ดห้านบางแหงน้นองได้ยันเย็นแน่ตรงไหนเดี๋ยวมันตาย,บตายเบิดตตยแดดนี่อุย้ยกล้องหมวัวไป็อย่างถือตป๊บนึงได้ทุกคนเดี๋ยวห้องขอสุกเสร็จกล้องตป๊บนึงน,นี่โอเคแล้วบทสั้นนี่น้องถือแดดแล้วก็ แถวแลวหละไม่ทุกคนปลูกเซรแบบนี้เลยย้มฝุ่นกับบุญญาก,กับมีแต่ว่าเฮาโซ่พยางมาันปลูกทั้งเเลยหอมป้อมสามนานนีก่กะจะมีพี่ผักยู่พุนนำเฮาสลัดกระแก่หมดแล้วมิแต่ว่าสีเตรี่ยมปลูกสุดใหม่นะทุกคนนี่กะผักมะทั่วก็ตายแล้วมิแต่เตรี่ยมปลูกสุดใหม่คือกัน น้ำไม้ฮากับชิเริ่มได้แกงอู่แล้วทุกคนเมนูต่อไปเห็ดแกงน้ำไม้อีกบอนี่สองนอแล้วกเมอยาวล่ะนี่ก็เป็นแลนละไปทุกคนเดี๋ยวพอตัวเก็บผักกันเด้อ คนผักมาการเรียบร้อยแล้วล้างาเรียบร้อยแล้วมาเริ่มซอยกันเลยซอยแล้วเขาก็เริ่มนะปูนครับป้มเขากับโอดเดลห้าออกเลยคุณวะเงีย,อยนอ่อนอยู่ล้างดีๆเลยกังเลยค่ะขอบ,บัวนี่กแน้วมากเนงะ มามาเริ่มปุ๋งกันเลยทุกคนไม่ใช่เป็นแบบติดแหงแล้วจะขวดแล้วจำไว้ทุกคนจะมาเก็บผงทิ้งเองเลย ประมาณน,นี้ปิงนูม่มวันกระปัวนะทุกคนแซ่ไรมันคุณห่วงปนิษใส่เพี้ย,ยแต่ว่าเพี้ยหมดแล้วเพี้ยหมดก็เลยว่าปนได้ใส่ มันมีเพี้ยนอีกคักกันนีกพลีเป็นน้ำเน,นี่ยมือเลยเนาะนี่จะเป็นแบบก้อยเลยนะทุกคนก้อยคูข้งงางนาเรียกแบบก้อยคูข้างนาเลยจะต่งไะต่มาเลย าแบบสมๆเเป็นก้อยดิรู้สึกว่าข กคนตอนนี้แมนฮาลกำลังจะปไปไล่งัวมาเข่าโคกนะทุกคนปกติแมนนันตอนเช้าหันไล่เพื่อนออกไปแล้วเพื่อนกะตอนแรงๆเพื่อนก็มาเองมาอยู่แถวเหือนนั้นแหละหแถวอันทุ่งนาแถวเหือนนั่นแหละกะสิได้ปไปไล่เอาเพื่นมาเขาโคกทุกคนนี่ตอนนี้เขากะอยู่หน้าประตูนี่เดี๋ยทุกคนงัวนะ้นองมาห้หาาองทันธงเขากะสิได้ปไปไล่เอามาเขาโคก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดไ like, ลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ้เฮาเด้ออีกหน่อยเดียวเฮาก็จะประสบผลสำเร็จนะทุกคนใกล้จะหอ4,000ชันวโสมองแล้วอีกประมาณร้อยป่ายสมงก็ขอขอบใจทุก f อทุกคนหลายเพราะว่าถ้าบบมี f อเขาก็บบมีมือนี้แล้วก็บ่มีผู้ติด,ดตามบบมีคนเบิ่อหย่างจนมาหอดมือนี้ถ้ารุ่นติดตามต่อไปถ้าประสบผลสำเร็จไปน้ำกันเด้ทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็จจิคอตโอลาไปก่อนอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ฮาวเดอร์บายยถ้าพบกันในคลิปหน้าบ๊าย